โอ้ย กระโดดเลย บ่อยากนอนนั่นน่ะนะ โอ้ย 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 บ่อยากนอนแล้วเลยนะ โอ้ย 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 เอา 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 โอ้ สิอยากขวบแล้วหั่นน่ะ โอ้ย
มันหัวแต่ 2 เดือนหนึ่ง มันหัวแต่ 2 เดือนหนึ่ง เจ้าก็อย่าโพดอย่าโพหลาย พุ้น กินกำปั้นละบัดนี้ กินกำปั้นละบัดนี้
เอา โอ้ย โอ้ย
เล่นน้ำลายละบัดนี้
ตุ๊กกู้ ตุ๊กกู้ ตุ๊กกู้เอ้ย
กินกำปั้นละบัดนี้
ตุ๊กกู้ ตุ๊กกู้
เอา จะเอากำปั้น เอา จะเอากำปั้น บ่เอา เอา เอา
ยังว่าบ่เอา ยังมาเล่นปากก็สิว่า โอ้ น่ากิน สิกินกำปั้นแล้วพุ้นนะ มันอาจจะกินกำปั้นแล้วพุ้นนะ แต่เกียวเอ้ย เกียวเอ้ย เออ
แม่ แม่ เสียงแม่ เสียงแม่ เอา เอา โอ้ สิบ่อยากอันนั้นอีหลีว่ะ
สิง่วม สิง่วม
อยาก
คันแม่นอันบ่นุ่มนี่ แต่ว่าเป็นแง่งอยู่เด้เนี่ย
อะไร
ซื่อ
สิง่วมบ่ได้เดี๋ยวนี้ 2 เดือนหนึ่งนะ โอ้ย
น้อยๆ เท่ากอบักขามนี่นึง
สิง่วมบ่ได้ บ่ เบิ่งแฮงนาง เบิ่งแฮงนาง แฮงสิง่วม
เอาดอก โอ้ย ถ้าแม่นผู้ใด ถ้าแม่นผู้ใด ลูกผู้ใดนี่ ลูกผู้ใดเนี่ย กินว่าก็กินวังหนึ่งหันนมก็ได้
จริงๆ โจ้จริงๆ
ปากหาแนวกินแล้ว
ตบก้นให้บ่
ปากหาแนวกินแล้ว
เอาเดี๋ยว
ดันออกคือเก่าเถอะมึงเด้อ สิดันออก พุ้น เอามือปัดพุ้น
มันสิจับก้น
ปัดออก ให้เขากินอยู่ <laughs> ก็ปัดออกอันใดก็ได้ <laughs> คนบ่อยากนะ
มันไว้กับแม่ มันมาถ่ายโพดถ่ายพอแล้วคนสินอน